ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสวรรคโลก เป็นสถานศึกษาของราชการส่วนกลางของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในระดับอำเภอ อยู่ในสังกัดของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสุโขทัย ซึ่งได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพร้อมกันทั่วประเทศจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบแปด แห่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จมาเป็นประธานเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอสวรรคโลกเปิดทำการเรียบร้อยแล้ว ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสวรรคโลกได้ย้ายสำนักงานใหม่แยกออกมาจากห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีอำเภอสวรรคโลกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีนายจิรพงษ์ผลนาค ผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีสำโรง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอสวรรคโลก และมีบุคลากรทั้งหมดดังต่อไปนี้ นางนันทวันล้วนงาม เจ้าพนักงานห้องสมุด นางเพ็ญศรีมโนจันทร์ ครูอาสา นางนัจจิรา สังท้วม ครูอาสา นางสมจิตโตนชัยภูมิ ครูอาสา นางสาวทัศนี ทิวงศา ครูอาสา นางสาวนงนุชบัวเพ็ง ครูกศน.ตำบลในเมือง นางสาวจุฑามาศล้วนงาม ครูกศน.ตำบลป่ากุมเกาะ นางสาววันวิไลบำเพ็ญ ครูกศน.ตำบลวังไม้ขอน นางสาวชวันพัฒน์ตระกูล ครูกศน.ตำบลคลองยาง นางพัทริยาตาคำ ครูกศน.ตำบลคลองกระจง นายภาคินสงสุวรรณ ครูกศน.ตำบลปากน้ำ นางสาววชิรยาศรีสวัสดิ์ ครูกศนตำบลย่านยาว นางสาวภาวินีอมรวัฒนานุกูล ครูกศนตำบลเมืองสวรรคโลก นางสาวประภาดาขุนชัยรักษ์ ครูสรชตำบลนาทุ่ง นายนฤทธิ์สุขพร้อม ครูสรชตำบลหนองกลับ นายสมโพธิช่างดำริ ครูสรชตำบลท่าทอง นายนักครินทร์คมขำ ครูสรชตำบลวังพินพาด นายปรัชญาพร้อมวง ครูสรชตำบลเมืองบางขลัง นายสมเกียรติใจหนัก ครูสรชตำบลเมืองบางยม นายกลยุทธ์รจนา บรรณารักษ์อัตราจ้าง ยุทธศาสตร์การพัฒนากศนอำเภอสวรรคโลก วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสวรรคโลก จะจัดการศึกษาเพื่อยกระดับการศึกษาพัฒนาอาชีพ สู่การมีรายได้ และส่งเสริมการเรียนรู้สู่วิถีพอเพียง ปรัชญา ยกระดับการศึกษา ส่งเสริมพัฒนาอาชีพ เสริมสร้างการอยู่อย่างพอเพียง อัตลักษณ์ เป็นคนใฝ่เรียนรู้ เอกลักษณ์ นวดแผนไทย พันธกิจ หนึ่ง จัดและส่งเสริมการศึกษายกระดับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สอง จัดและส่งเสริมการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำ เพื่อพัฒนาสมรรถนะของประชาชนและชุมชน ให้สามารถสร้างสรรค์และแข่งขันด้านอาชีพได้อย่างยั่งยืน สาม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อการศึกษาเพื่อมีงานทำ สี่ การประกันคุณภาพการศึกษาในชีวิตประจำวัน ห้า พัฒนาบุคลากรและระบบบริหารจัดการให้สามารถดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อการศึกษาตลอดชีวิต